โอม ข้าขอน้อมกราบพระแม่ปรากฤติ ผู้ทรงคุณอันศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ทรงเป็นแม่แห่งธาตุทั้งปวง เป็นต้นธาตุของสรรพสสารและชีวิต ผู้ทรงไว้ซึ่งรูปแห่งความงดงาม สมดุลสง่างาม และสมบูรณ์ยิ่ง แม้เพียงอณูหนึ่งของพระองค์ก็เป็นรากฐานของสรรพสิ่งในสากลจักรวาล โอม ข้าขอน้อมบูชาพระแม่เสราผู้ทรงสถิตในธาตุแห่งกายและจิตของเรา ขอพระองค์ทรงประทานพลังชีวิต หล่อเลี้ยงองค์ประกอบแห่งสรรพสิ่งให้ครบถ้วน ประทานโชคลาภ ความมั่งคั่ง ความสุขสมบูรณ์ และความสงบอันยั่งยืน พร้อมทั้งสุขภาพอันดี ลักษณะอันเป็นมงคล และความสมดุลแห่งชีวิตในทุกมิติ ทุกกาลเวลา โอม ขอนมัสการพระแม่ปรเมศวรี ผู้ประทานพรแห่งสิทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์และสิริมงคล พระองค์ทรงสถิตในอณูอนันต์ มอบชีวิตและความเมตตาจากธรรมชาติผู้เป็นแม่ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานพระพรแก่ลูกทุกเมื่อด้วยพลังแห่งศักติอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้เราได้ดำรงชีวิตอย่างงดงามดุจจังหวะแห่งธรรมชาติที่ไพเราะและสมดุล โอม พระแม่ปรากฤติ ผู้ทรงคุณอันอเนก พระองค์คือหนึ่งเดียวกับจักรวาลและหนึ่งเดียวกับเราเสมอ โอม โอม